สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Savannah Life นะท่านผู้ชม ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่พาเราไปสู่จุดเริ่มต้นของมนุษย์นะจุดเริ่มต้นของบรรพบุรุษของเราทุกคนนะนั่นคือที่ดินแดนสวรรณานั่นเองนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาใช้ชีวิตเป็นสัตว์ในสวรรณานะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้พักก่อนกับสัตว์แฟนตาซีนะตอนนี้กูอยากกลับไปเป็นมนุษย์วานรแล้วนะกูอยากกลับไปสวรรณานะอยากกลับไปหาปู่ย่าตายายนะบรรพบุรุษของเรานะท่านผู้ชมมาดูกันนะว่าเราจะไปเจอซากบรรพบุรุษของเราหรือเปล่านะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวกดเล่นไปพอกดเล่นมาปุ๊บก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นไอ้เก้งใช่ไหมเขาเรียกเก้ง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 ใช่ไหมในเก้ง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 อันนี้ก็ไฮยีน่าใช่ไหมอันนี้นกหาอะไรนะนกกล้วยเหรอ <laughs> นกปากกล้วยนะปากกล้วยนี่ปากกล้วย สร้างตัวละครโอเค มีเหมือนว่าจะมีนะเหมือนจะมีเผ่าพันธุ์อื่นแต่ว่ามึงต้องจ่ายเงินนะสำหรับคนอย่างเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสัตว์กินเนื้อดีกว่านะอันนี้ใช่ไฮยีน่าไหมน่าจะใช่นะสุนัขป่าแอฟริกาตัวผู้ ไม่ใช่ไฮยีน่าเหรอ น่าจะเป็นสุนัขป่านะไฮยีน่าน่าจะเป็นอีกแบบนะนี่อันนี้ไฮยีน่านะเหมือนว่าตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียสินะเกมนี้อ๋อมันเป็นแบบ ขนาดเอาเนาะงั้นเดี๋ยวเราลองเล่นสุนัขป่าแอฟริกาดีกว่านะ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว โอ้ มีระบบป้องกันตอนเข้าเกมเหมือนในโซนาเลียเลยอันนั้นตัวอะไรวะนะ ควายป่าเหรออุ้ยแรดแรดไอ้เหี้ยแรด <laughs> สุนัขป่าแอฟริกันนี่เราต้องรวมฝูงนะผมว่าถ้าเราไม่รวมฝูงผมว่าเราอยู่ไม่ได้แน่นอนนะ เดี๋ยวเราลองไปกินน้ำกันก่อนดีกว่า มันมีเก้งตัวนั้นผมต้องการล่าเก้ง <laughs> เก้งเก้งเก้งนะแต่เก้งมันอยู่กับแรดอะแรดมี2ตัวเลยอะโอ้ยเกมนี้นี่มันดูน่าตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตในสวรรค์นะ <laughs> คิดถึงบ้านเกิดอะเฮียน้ำตาไหลเลยอะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอะลูกสิงโตเหรอ ลูกสิงโตเหรอลูกสิงโตเหรอมึงอะลูกสิงโตเหรอ ไอ้เฮียมันไปอยู่กับแรดอะ โห ไอ้เฮียไอ้เฮียแรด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  เฮ้ยไอ้สิงโต สิงโตโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะล่าได้เราจะล่าได้เว้ย มันวิ่งเร็วจังวะตัวเด็กเนี่ย เฮ้ยมันตีโดนได้ไง มันตีโดนได้ไงกูถามจริง เรายิ่งตายการเจริญเติบโตของเรายิ่งลดลงแล้วเราก็ต้องเติบโตใหม่สินะ เว้ยเอ้ยจะทำการกินน้ำและออกล่าเหยื่อกันตอนนี้เราค่อนข้างจะหิวเลยนะ กินน้ำนานมากนะเกมนี้ แบบเหมือนปล่อยให้จระเข้ล่าเราอ่ะ รอกินน้ำไปนะเฮ้ย เกมนี้ทำแอนิเมชันออกมาได้สวยอยู่นะ สวยสวยพอสมควรเลยแหละไปเดี๋ยวเราดมกลิ่นกันดีกว่า เหมือนว่าการดมกลิ่นนี่สีเขียวจะเป็นกินสัตว์กินพืชใช่ไหม ส่วนสีแดงจะเป็นสัตว์กินเนื้อนะ เหมือนจะมีรอยเท้าของแรดอีกแล้วเหรอ แม่งโคตรเกลียดแม่งเลยอะ เฮ้ย หมาป่าแอฟริกา สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่นอะไรอ่ะ แดกแม่งใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยหมา เป็นหมาเหมือนกันนะ มากินกันดีกว่า <laughs> โอ้บูเฮียอะไรล่ะ <laughs> โอ้ยแซ่บหลาย ตอนนี้เรากำลังเติบโตขึ้น เอ้ย เอามากินด้วยกันสิ เอาไปไหน เอ้ย กินด้วย กินด้วย <laughs> กินด้วย เอ้ย มึงเอาไปไหน หมาเฮียนี่แม่ง เห็นแก่ตัว ไอหมาเห็นแก่ตัว โอ้ย อย่าเห็นแก่ตัวเว้ย เวนดิแม่ง นี่เดี๋ยวเรากินให้อิ่มกันเลยดีกว่านะ มาไอ้นกเหี้ยมาโดนกูแดกเนี่ย <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยเลย เฮ้ย นกเยอะจังวะ <laughs> แตกเลย อ้าวกินนกกันไหมเพื่อน กินนกกันเพื่อน กินไหม นี่มีนกให้มึงด้วย <laughs> อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเรากด X มันจะ ถ้ามันมีตัว S ขึ้นมันจะวิ่งเร็วมากตอนเรากดวิ่ง แต่ว่าถ้าเราไม่มีตัว S ขึ้นมันจะวิ่งช้า อ๋อ แบบนี้นี่เองเกมนี้ เอานี่ไปไอเด็ก อันนี้อร่อยกว่า ใหญ่กว่า กินดู กิน <laughs> ไม่กินกูแดกมึงนะ ใช่หมาประเภทเดียวกันกับกูปะเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นหมาประเภทเดียวกันกับฉันนะ แกจะมีชีวิตรอด แล้ว เราจะหาเงินเพิ่มได้จากไหนอะเราจะหาเงินเพิ่มได้จากไหนวะ เหี้ยอะไรเนี่ย มึงอะไรมึงเนี่ยฮะ มึงใคร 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 แดกนะ อร่อย ช่วงนี้อร่อยนะ อิ่มหนำสำราญสุดๆไปเลย ตอนนี้เราโตเต็มที่แล้ว เปิดใช้งานการเจริญเติบโตสถิติ โอเค แล้วเราสามารถ ทำ quest ได้เหรอ อ๋อ นี่คือทำ quest เพื่อรับเงินสินะเอาเงินแล้วก็ไปซื้อสัตว์ ไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย ไอ้ลูกเก้ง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  อร่อย โอ้โหโอ้โอ้อันนี้ลูกหมาเหรอ night vision โอเคตอนนี้ตอนกลางคืนละ โอเค เปลี่ยนเป็นกลางคืนรู้แล้ว อันนี้ห้ามแสดงอีก ตรงนี้แม่งแก๊งหมาชัดๆเลย <laughs> แล้วทำไมนกมันมาเกิดในแก๊งหมาวะเนี่ย ไอ้นกเวน มันอาหารชั้นเลิศเลยนี่หว่า ห้อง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  เรียบร้อย หมาค่อนข้างดุนะแถวนี้หมาดุหมาดุ <laughs> กูกระดิกหางรอเลย <laughs> แม่งกัดกันเองละ <laughs> รอไอ้เก้งไอ้เก้งไอ้เก้งไอ้เก้าไอ้เก้าไอ้เก้ามึงตาย เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไอ้เก้งไอ้เก้งไอ้เก้าไอ้เก้าตายแล้วเฮ้ยอร่อยเลย โอ้โหไอ้เหี้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่า สัตว์ชนิดเดียวกันมันฆ่ากันเนี่ย <laughs> เฮ้ย สัตว์ชนิดเดียวกันฆ่ากันเลย อย่าฆ่ากันสิวะ สัตว์ชนิดเดียวกันนะเฮ้ย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่านะ <laughs> ชนิดเดียวกันยังเอากันขนาดนี้ถ้าคนละชนิดเนี่ยจะขนาดไหนนะเหมือนกูที่โดนนั่นแหละเราคงคุยกับใครไม่ได้นะเอ้ยคุยมันยังมีคนคุยอยู่เว้ย เพราะว่า Roblox มันมีจำกัดอายุ ไอ้สักอย่างเนี่ย <laughs> เฮ้ยนกอีมู อร่อยเลยอันนี้ นกกล้วยนกกล้วยกินกล้วยกันพวกเรา เฮ้ยมันบินได้ บินไปละบินดิเฮียมึงลงมาดิ มึงลงมาดิ บินเป็นไหมบินขึ้นอีกได้ไหม บินขึ้นอีกได้ไหมล่ะ เอ้ยพวกเราอาหาร มีอาหารด้วย <laughs> เฮ้ยเหมือนอาหารจะไม่ค่อยมีวันหมดเลยฮะเหมือนฆ่าได้แล้วก็กินได้ยาวเลยนะจนกว่าเนื้อจะสปาวไปเองนะ ชิวๆนะเกมนี้ เหมือนเราจะเห็นอะไรวะนะตรงนั้นนะ โอ้โห เฮ้ยมันกัดกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรวะ กัดยังไง ทำยังไง <laughs> เชี่ยนี่แม่ง เอ้ยอย่ามาใกล้กันนะเว้ย <laughs> เฮ้ย อะไรอะไร อะไร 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 กวนตีนกูเหรอ กวนตีนกูเหรอ กวนตีนกูเหรอฮะ <laughs> กวนตีนกูเหรอแดกแม่งเลย ไอหมาเหี้ย <laughs> โจมตีพิเศษคือ F โอเค เข้าใจละ แดกเพื่อพวกเดียวกันนี่แหละเหี้ยเนื้อมึงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นกอีมูบินแล้ว ลงแล้วจะตายแล้ว <laughs> กวนตีนพวกกูอีก <laughs> อ้าว ยังมีเกราะป้องกันเฉยๆนะมึงอ่ะ ลงมาดิ <laughs> เฮ้ยเกาะหายแล้วเกาะหายแล้ว <laughs> เฮ้ยตกแบบนี้ก็เรียบร้อยกูดิเฮีย <laughs> อร่อยกูดิงั้นน่ะ เฮ้ย ตกแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยนะ อร่อยเลย น <laughs> กเป็นเหี้ยอะไร กูตีนกูเหรอฮะ ส่งเสียงกวนตีนกูเหรอเออส่งเสียงกวนตีนกูเหรอ อ๋อส่งเสียงกวนตีนกูเหรอ ไอ้นกเวน <laughs> ส่งเสียงกวนตีนก็ตายอะไอ้กูเชิญมึงเข้าเนี่ยมันเข้ายังไงวะ แทบหลายนะแบบนี้เดี๋ยวกินน้ำก่อนข้างล่างไม่มีจระเข้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวเราลองไปสร้างฝูงแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่ารู้สึกว่าแมปนี้จะใหญ่มากพอสมควรเลยนะ เฮ้ย ข้านี่แหละจ่าฝูงนะผมจ่าฝูงผมก็ต้องหาฝูงที่ใหญ่กว่าเดิมนะ ทำให้ฝูงใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นพอที่จะล่าแรดได้เป็นไง เอ้ยอาจจะได้นะ อ้าวไปไหนแล้ววะไอ้นั่นน่ะ หายเฉย รอ stamina ขึ้น ต้องเลยล่าวะผมว่าเราต้องล่า กูเหี้ยแล้วสิงโตตัวบักเอกไอ้เหี้ย ไปแล้วกูไก่ปูไก่ปูแล้วไก่ปู เฮ้ยเหี้ยลูกกวาง ทำไมเป็นรูปท่าทางมันแบบโอ้ my god ไม่ได้แล้วห้ามมองห้ามมองกินได้อย่างเดียวนะ ไอ้กวาง วิ่งมาทำไม วิ่งมาตรงนี้ทำไม ไป เชี่ยนี่กวนตีนเหรอ อยากเอาเหรอสัตว์ อยากตายกันเหรอสัตว์ อยากตายเหรออยากตายเหรอเหี้ย กวนตีนกูเหรอกูกัดไม่ปล่อยอ่ะไอ้สัตว์ เวน แย่งอาหารกูเหรอเฮ้ย กูจ่าฝูงไอ้เหี้ยกลับมา
How fast I am? I'm fast as fuck, boy!
<laughs> กูมากินต่อหน้าเลยเนี่ย <laughs> กินไหม เฮ้ยกวนตีนกูเหรอกัดกูเหรอกัดกูเหรอสัตว์สัตว์สัตว์กัดกูเหรอกัดกูเหรอกัดกูเหรอเหี้ยกัดกูเหรอ ไอ้นกเวนไอ้นก ประเดดนี่แม่ง มึงลงมามึงเหนื่อยมึงก็ลงเองอ่ะฮะใช่ไหมเดี๋ยวมึงเหนื่อยมึงลงใช่ไหมเรียบร้อยไอ้เหี้ยเหนื่อยมึงลงมามึงเหนื่อยมึงลงมา ลงมาได้แล้ว ตามได้ทั้งวันนะกูบอกเลยแล้วฝูงของฉันมันไปอยู่ไหนอ่ะมันหายหัวไปอยู่ไหนอ่ะ สิงโตเว้ยมีสิงโตอยู่ตรงนั้นด้วย เว้ย เอาเหรอไอ้เหี้ยสิงโตกูนี่แหละฮะ กวนตีนเหรอ เฮ้ย สิงโตเวนสิงโตเวนสิงโตเวน สิงโตเหรอสัตว์ สิงโตเหรอ สิงโตเหรอสัตว์ สิงโตเหรอสัตว์ สิงโตเหรอสัตว์สิงโตเหรอสัตว์ สิงโตสิงโตเหรอสิงโตเหรอ ไอสัตว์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  ไอสิงโตเหรอมึงอะ เรียบร้อยไอ้เหี้ยสิงโตเหรอสัตว์ สิงโตเหรอสัตว์ กูเสียเพื่อนไปพวกมึง กูเสียเพื่อนพ้องไปพวกมึงไอ้สิงโตเหี้ย กินเนื้อสิงโต ไอ้เหี้ยกูนี่แหละหมาป่าเดียวดายหมาป่าบูล่านะ
1 hour later.
กวนตีนกูเหรอกวนตีนกูเหรอฮะ คิดจะ สู้กับจ่าฝูงผู้นี้กันเหรอกูอัลฟานะ กูหมาป่าอัลฟานะเฮ้ย อย่าลิอาดมากวนตีนพี่หมาป่าอัลฟาน้องถ้าน้องไม่อยากเป็นอาหารนะ พี่อะผู้อาวุโสแล้วพี่เป็นอัลฟาน้องเป็นใครพี่ไม่รู้จักด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> น้องเป็นแค่ของแซ่บของพี่แล้วตอนนี้ไอ้น้อง เฮ้ยพวกข้าวตีนนี่มัน อร่อยจริงๆเลย อ้าวคุณตีนกูเหรอ หืมหืมเอาหัวสัตว์หืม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  หืมสัตว์นี่แม่งแดกต่อเลย หืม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  คิดว่าจะสู้กูได้เหรอกูอะหมาป่าอัลฟากูบอกแล้ว <laughs> alpha male อ่ะเออมึงกวนตีนกูเหรอ อย่านะเว้ย กวนตีนกูเหรอ กวนตีนกูเหรอฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะกวนตีนกูเหรอ วิ่งหนีวิ่งหนีไปไหนฮะฮะวิ่งหนีไปไหน สัตว์เด็กเหี้ยนี่ ฮะฮะ หืม วิ่งช้ากูดิฮะ ฮะ โดดกระโดด กระโดดไปก็ไม่ทำให้มึงรอดไอ้เหี้ย เด็กเปรตนี่แม่ง เหี้ยช้างตัวใหญ่ชิบหายเลย อะไรวะเนี่ยช้างตื่นเหรอ สิงโตเยอะมากเลยตรงนี้ ไปดีกว่า ผมคิดว่าผมจะเดินทางเข้าไปในดูแถวแถวฝูงสิงโตนะมันเป็นไง ไอ้พวกสิงโตหน้าโง่นั่นน่ะ จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันวะ เราแอบดูนะครับว่าสิงโตเนี่ยถ้ามันใช้ท่าโจมตีพิเศษใส่เราครั้งเดียวน่าจะไปหวันเลยนะจากที่เราดูเพื่อนๆของเราที่โดนไปนะ นกเหี้ย <laughs> วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนไม่ไปไม่ให้ไปเหยื่อปูเรียบร้อย อร่อย เชี่ยแรดแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะนะ แรดตื่นกวางเหรอวะ <laughs> ฆ่ากูได้ไหมล่ะ เกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึง เหี้ยละ เอาเอาเอา เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกวางถีบตาย ระวัง ระวังให้ดี เหี้ยนกปากอ้า ออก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  ออกออกออก พี่อ่ะอินซีพี่เป็นนักล่านะน้องรู้เปล่า เคยเห็นนกจิกกวางตายเป็นปากโอ่งหรือเปล่า ออกออกออก ออกออกออก ออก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 ไอ้เหี้ยเหี้ยมันโดนไอ้เหี้ยออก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  เอาละท่านผู้ชมผมว่า เกมนี้ก็น่าจะพอสำหรับเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มแล้วก็ไปเป็นลิงบาบูนเอาทีหลังนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้หรือว่าคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากเล่นก็นะ Savannah Life นะท่านผู้ชมเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ ก็เป็นแบบที่สนุกพอสมควรเลยนะที่ได้เล่นเป็นสัตว์ป่าในสวรรณานะ มีทั้งสิงโตมีทั้งอะไรแต่มึงต้องไปปลดล็อกเอาเองนะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะสัตว์ในเกมนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอู้โอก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 ปอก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 